สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็อยู่บ้านโนนสวรรค์นะครับอำเภอกุดสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้ก็สิมาขุด วางท่อระบายน้ำนะครับพี่น้อง ความยาวนี่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร นี่ก็เฮาก็มาฮอดหน้างานแล้วนะครับ ถ้าอบต.นะครับมาสี่จุด ว่าสิขุดหม้องใดนะครับ หลังจากฮู้จุดแล้วเราก็สิวัดนะครับ เราก็สิวัด วัดแล้วก็สิเอาแมคโคร ลงขุดนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดร้อนแรงครับพี่น้อง ร้อนอบอ้าวนะครับ วัดเรียบร้อยแล้วเราก็ เอาแมคโครลงรถนะครับ เพื่อที่จะขุด มื้อนี้ก็ มากันห้าคนนะครับ ใช้เวลาในการขุด ประมาณสามชั่วโมงนะครับ ก็ขุดแล้ว หลังจากเราขุดแล้วเราก็สิ ทำการวัดความลึกนะครับ ว่ามันได้ระดับบ่ วัดแล้วเราก็สิ ปรับดินนะครับ เพื่อที่เอาทราย ลงนะครับรองพื้น หลังจากเราเอาทรายลงเรียบร้อยเราก็สิ เทลีนนะครับพี่น้อง นี่ครับวัดระดับความลึก ถ้าได้ระดับแล้วเราก็สิทำการ ปรับแต่ง พื้นนะครับ ปรับแต่งดิน เพื่อที่สิเอาทราย ลงนะครับ อันนี้ครับ ทีมงานสร้าง ปรับ แต่ง พื้นดินนะครับ พื้น ที่เราขุดขึ้นมา ให้มันได้ระดับ เด็กน้อยก็มายื่นให้กำลังใจครับ นี่ครับ บรรยากาศ การเฮ็ดงานของเรามื้อนี้นะครับ นี่ก็ซอยยู้รถครับรถสตาร์ทบ่ติด เฮ็ดหมดครับช่าง เฮ็ดทุกอย่างนะครับ นี่ครับทราย ปรับแต่ง เรียบร้อยแล้วเราก็โรยทรายนะครับ อีกจักหน่อยครับ รถปูนก็สิมานะครับ สวยงามครับ รถปูนมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ใช้บริการของ วี อาร์ Concrete นะครับ หกล้อนะครับ เอาคันน้อยมา ใส่ปูนบ่หลายนะครับมื้อนี้ ประมาณสองคิวกว่านะครับ มาฮอดเราก็เปิดปูนลงนะครับ หม้องที่เราเตรียมไว้ แล้วเราก็สิเกลี่ยๆตามนะครับ ก็เอาบรรยากาศการเฮ็ดงานมื้อนี้มาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ